ระบบ ไอ เอฟ ก็คือเป็นการอดอาหาร อย่างมีช่วงเวลานะคะ เป็นนวัตกรรมด้านการ ควบคุมและเผาผลาญอาหารนะคะ เป็นโปรแกรมตัวใหม่ที่น่าสนใจเรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับวันนี้ก็มีประเด็นนะคะ ที่อยากมาให้พวกเรานะคะ ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเผาผลาญสารอาหารนะคะ จากการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธี และที่สำคัญค่ะ ลดน้ำหนักแบบไหนนะคะ ถึงทำให้ไขมันเนี่ยลงเร็วแล้วก็ผอมเร็วนะคะ Intermittent Fasting หรือ ไอ เอฟ เนี่ยเป็นตัวใหม่นะคะ ที่ หมอปอก็อยากมาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับพวกเราด้วยนะคะ ก็เลยทำการศึกษาแล้วก็ค้นคว้ามารวบรวมข้อมูลมาให้และมาสรุปให้ฟังดังนี้นะคะ การทำ Intermittent Fasting หรือ ไอ เอฟ เนี่ยให้ได้ผลนะคะ เขาบอกว่าต้องไม่อดอาหารมากเกินไป หรือทานอาหารมากเกินไป แต่ที่สำคัญต้องงดขนมหวานอย่างเด็ดขาด ร่วมกับการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ วิธีการลดน้ำหนักแบบ ไอ เอฟ ยังเป็นที่นิยมแล้วก็ได้รับความสนใจมากในปัจจุบัน โดยมีการจำกัดเวลาทานอาหารแค่ แปด ชั่วโมง และอดอาหารถึง สิบหก ชั่วโมง ก็คือรวมกันแล้วได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งวันต่อหนึ่งรอบ เป็นการลดน้ำหนักจากเล็กน้อยถึงปานกลาง คือลดลงได้ประมาณ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการตรวจวัดค่าพื้นฐานไว้นะคะ ส่วนช่วงเวลาเนี่ยก็ทำระยะเวลาสั้นๆค่ะ ก็คือ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์นะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนั่นเองนะคะ เทียบเท่ากับวิธีการควบคุมอาหารแบบดั้งเดิมก็คือการจำกัดแคลอรี่ต่อวันนะคะ การทำ ไอ เอฟ เนี่ยจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นหากทำการตรวจวัดระดับของวิตามินเกลือแร่ในเลือดด้วย แล้วก็ระดับฮอร์โมนก่อนทำเพื่อเป็นการประเมินด้วยนะคะ แล้วก็เก็บข้อมูล ยกตัวอย่างง่ายๆ คือเราสามารถทานอาหารได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงบ่ายสอง และหลังจากนั้นบ่ายสองเป็นช่วงงดอาหารไปเลย ทานได้เพียงน้ำเปล่ากาแฟชาที่ไม่ใส่น้ำตาล งดเว้นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลทุกตัว ในช่วงอดอาหารจะกระตุ้นให้เกิดความหิวและก็ความอยากน้ำตาลได้ สรุปคือถ้าเราไม่ได้ทานอะไร เลยนะคะ หนึ่งมื้อก็คือมื้อเย็น แต่แนวคิดก็คือขยับมื้อเย็นมาไม่ได้ทานเร็วขึ้นนะคะ แนวคิดตัวนี้ก็คือตัดอาหารออกไปหนึ่งมื้อคิดง่ายๆค่ะ แคลอรี่ที่หายไปหนึ่งวันหากทำได้ติดต่อกันน้ำหนักจะลงแน่นอน แต่หลายคนอาจจะทำแล้วประสบความสำเร็จ บางคนน้ำหนักไม่ลด แต่อาจเกิดจากหลายปัจจัยได้ดังนี้นะคะ ก็คือเราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกค่ะ ลดน้ำหนัก ไอ เอฟ ไม่ได้สำเร็จ เพราะว่า สิบหกต่อแปด ไม่สำเร็จค่ะ ก็คือเราอดอาหารมากเกินไป โดยในช่วงที่ทานได้ แปด ชั่วโมง นะคะ เราไปควบคุมอาหารมากจนเกิน ทำให้เราไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอ ร่างกายเขาเรียกว่าเข้าสู่ภาวะจำศีล ลดการเผาผลาญลง และเก็บสะสมพลังงานมากขึ้น ทำให้เกิดไขมันสะสมตามร่างกายนะคะ ดังนั้นจึงควรทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ โดยมีโปรตีน ไขมันดี คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนและผักผลไม้ วิตามินเกลือแร่ให้ครบ แล้วก็ทานอาหารที่ควรทานที่มีประโยชน์ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป เขาเรียกว่าทานแบบพอดี โดยจะทานอาหารเพื่อให้ช่วงที่อด เช่น ทานข้าว สองถึงสาม จาน แล้วก็ไปเผื่อช่วงอด จะได้ไม่รู้สึกหิว อันนี้เข้าใจผิดแล้วนะคะ มันไม่ใช่การลดอาหารหรือควบคุมอาหารเพื่อ เบิร์นเอาไขมันตัวเก่าออกมาใช้อย่างถูกต้องนะคะ การลดความอ้วนแบบนี้นะคะ จะทำให้มีผลกระทบได้นะคะโดยส่วนตัวแล้วนะคะ หมอเองก็ทานอาหารเช้าและอาหารกลางวันแค่หนึ่งอย่างละหนึ่งจานเท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นปกติ และก็เป็นอาหารทั่วไปและอาจจะมีการทานผลไม้บ้างหลังมื้ออาหารนะคะ อันนี้เป็นการทำความเข้าใจว่าถ้าไม่สำเร็จนะคะ เกิดจากภาวะอะไรนะคะ ถ้าทำ ไอ เอฟ ไม่สำเร็จ อันดับที่สองก็คือการต้องงดขนมหวานอย่างเด็ดขาดจริงๆค่ะในการทำ ไอ เอฟ เพราะว่าถ้ายังทานของหวานอยู่จะเกิดภาวะติดหวานหรือ Sugar Addict นะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้จะทำให้เกิดโอกาสที่ทำให้ช่วงอดอาหารไม่สำเร็จ นะคะ ก็จะคือมีอาการที่จะหิวมากอ่อนเพลียเหมือนคนขาดพลังงาน แล้วจะจบด้วยการกิน แล้วอาจจะทานเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ โดยอาการอยากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ แต่หากผ่านช่วงนี้ไปได้ก็ถือว่าเข้าสู่ภาวะช่วงอดอาหารจริงๆ จะไม่รู้สึกหิวแต่อย่างใด ซึ่งคนส่วนมากไม่สามารถทำ ไอ เอฟ ได้เนื่องจากเกิดอาการเขาเรียกว่า Sugar Addict นี่แหละในช่วงอดอาหาร ก็คือหิวโหยอ่อนเพลียไม่มีแรงข้ามผ่านช่วงนี้ไม่ได้นั่นเองนะคะ นอนดึกในกลุ่มคนที่เข้านอนดึกมีความเสี่ยงที่จะอ้วนง่ายอยู่แล้ว เนื่องจากฮอร์โมนที่จะซ่อมแซมร่างกายและระบบความอิ่มในร่างกายรวน ทำให้คนนอนดึกไม่สามารถอดอาหารได้ต้องกินอาหารหวานและนำสู่ภาวะอ้วนได้นะคะ ซึ่งเวลาเข้านอนปกติไม่ควรเกินสี่ทุ่มนะคะ ต่อมานะคะในกลุ่มไม่ออกกำลังกาย คือการควบคุมอาหารด้วย ไอ เอฟ กินแล้วก็อดอาหารเป็นช่วงๆ เราต้องออกกำลังกายด้วยค่ะ เนื่องจากในการลดความอ้วนไม่ใช่แค่การควบคุมแคลอรี่ ยังรวมถึงการเผาผลาญสารอาหารระดับถาวรให้ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อไม่ให้เกิดอาการโยโย่ขึ้นภายหลัง หรือเมื่อหิวอาหารระหว่างช่วงอดอาหาร ให้ทานน้ำเปล่า กาแฟดำ ชาที่ไม่ใส่น้ำตาล ด้วยรสที่ขมจะทำให้เราไม่อยากอาหาร เนื้อหาเหล่านี้นะคะเป็นที่สนใจมากว่าในการทำ เอ่อ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting นะคะ ปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นแต่ละคนเนี่ยจึงไม่เหมือนกันดังนั้นนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนทำเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวหมอจะบอกช่วงหลังนะคะ หลังจากนี้ไปว่าระวังโรคกลุ่มไหนบ้างที่ไม่ให้ทำ ไอ เอฟ นะคะ และที่สำคัญนะคะ การตรวจวัดระดับปริมาณของวิตามินเกลือแร่ในเลือด ระดับฮอร์โมนในร่างกายจะทำให้การทำ ไอ เอฟ เราประสบความสำเร็จมากขึ้น คือความว่าประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ ก็คือต้องสวยใสขึ้นด้วย ร่างกายผิวหนังไม่ค่อยมีไขมันส่วนเกิน ไม่พอรูปร่างกระชับเข้าสัดส่วน บุคลิกดี ผิวหน้าผิวตาดีนะคะ สุขภาพผมเล็บต่างๆ ไม่เปราะหักง่าย นี่คือมวลรวมของความสำเร็จนะคะ อ่า คราวนี้มาดูสรุปให้ฟังนะคะ ว่ารูปแบบของ ไอ เอฟ ถ้าอยากทำเนี่ยมีสามแบบค่ะ แบบที่หนึ่งเขาเรียกอดวันเว้นวันนะคะ ก็คือ เอ ดี เอฟ ตัวนี้นะคะ อดวันหนึ่งกินวันหนึ่งนะคะ ส่วนแบบที่สองทานอาหารปกติห้าวัน แล้วก็อดอาหารสองวัน ตัวนี้แบบที่สองนะคะ ส่วนแบบที่สามคือการจำกัดเวลาทานอาหารทุกวัน หมายความว่าอาจจะทานแค่แปดชั่วโมง อดสิบสอง อดสิบหกชั่วโมงให้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเอง ทานแปด ทานแปดนะคะ อด อดสิบหกนะคะ เขาเรียกว่าทานเนี่ยช่วง eating ถ้าอดเนี่ยนะคะ เป็นช่วง fasting fasting window นะคะ เพื่ออดอาหาร สิบหก ชั่วโมงนะคะ ต่อมานะคะ เราก็มาเรียนรู้ต่อนะคะว่า โดยทั่วไปแล้ว ไอ เอฟ เนี่ยปลอดภัยไหม จากงานวิจัยและจากการทำการศึกษาเก็บข้อมูลเนี่ย ปลอดภัยค่ะ และไม่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหาร ระบบประสาทฮอร์โมน หรือเมตาบอลิซึมเลยนะคะ กระทบน้อยมาก แต่เรามีข้อห้ามค่ะว่าไม่ให้ทำใน ไอ เอฟ ในกลุ่มไหนก็จะมีอันแรกนะคะ ก็คือเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี เพราะเป็นช่วงที่กำลังพัฒนาการเจริญเติบโต จึงต้องได้สารอาหารตลอดและครบถ้วนนะคะ เพื่อเร่งสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ให้พลังงานนะคะ ให้เกิดการเรียนรู้อย่างสมบูรณ์ กลุ่มนี้ไม่ให้ทำเด็ดขาด วัยรุ่นที่มีน้ำหนักปกติก็ไม่ให้ทำนะคะ สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรก็ไม่ให้ทำ ไอ เอฟ นะคะ มีประวัติเป็นโรคการกินผิดปกติก็ไม่ให้ทำนะคะ เพราะว่าจะมีผลกับการเบิร์นหรือการเผาผลาญสารอาหารนะคะ และมีดัชนีมวลกายนะคะ ที่ต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า นะคะ สิบแปด กิโลต่อตารางเมตรนะคะ ข้อมูลตัวนี้ต้องแก้ไขนิดนึงนะคะ อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีนะคะ ถ้ามีดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ เนี่ยต่ำกว่า สิบแปด เนี่ยก็คือกิโลต่อตารางเมตรเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ให้ทำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำหนักต่ำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอา เอ่อ เขาเรียกว่าไขมันส่วนเกินเนี่ยออกนะคะ อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ต่อมานะคะ ก็คืออันนี้เป็นตารางให้ให้รู้ว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ แบบแรกของการทำ ไอ เอฟ เนี่ยเขาเรียกว่า Lean Gain นะคะ ก็คือ สิบหกทับแปด ซึ่งก็คือเป็นช่วงที่ กินอาหารเนี่ยแปดชั่วโมง อดอาหาร สิบหก ชั่วโมง เป็นที่นิยมมากนะคะ ที่สุดเขาเรียก Lean Gain นะคะ อดอาหารทั้งหมด สิบหก ชั่วโมง กินก็กินให้จบภายใน แปด ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นตารางทดสอบให้ดูนะคะว่าช่วงเวลากินได้นะคะ กินได้ เนาะ กินไม่ได้อยู่ช่วงไหนบ้างนะคะ ก็คือนับให้ครบ นะคะ ว่ากินแค่ แปด ชั่วโมง จบภายใน สิบหก ชั่วโมงนะคะ เพื่อควบคุมแคลอรี่เท่าที่ร่างกายต้องการให้เพียงพอค่ะ นะคะ ช่วงกินไม่ได้ก็คือช่วงสีแดงนะคะ คืออดอาหารช่วงกลางวันไปเลยนะคะ กลางคืนไปเลยนะคะ แล้วก็กินได้ก็คือช่วง ไหนบ้างนะคะ อันนี้เขาเรียกเป็นช่วง ช่วงดูแลตัวเองนะคะ ให้ครบ นะคะ ต่อมาแบบที่สองค่ะ เขาเรียกว่า eat stop eat ก็คืออดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ได้ อาจจะทำแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ การกดอดอาหารแบบนี้ก็คือทำ fasting ไปเลยนะคะ อดอาหารให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทำอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสองครั้ง เจ็ดวันเนี่ยทำสองวันนะคะ ก็เหลือห้าวันที่กินได้ นะคะ อดอาหารอีกสองวันนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังมากๆนะคะ แล้วก็ต้องควบคุมความหิวให้ได้ เพราะว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกแบบที่สามนะคะ The Variant Diet นะคะ The Variant Diet คำว่า Variant นี่ก็คือการรบ นะคะ เป็นลักษณะของการ หนึ่งมื้อต่อวัน สองวันต่ออาทิตย์ นี่คือการกินเพียงแค่นี้นะคะ เช่นนะคะ กินในตอนกลางคืนหนึ่งมื้อใหญ่ นะคะ แล้วก็เลือกกินอาหารที่มีแคลอรี่มากพอนะคะ โดยสูตรนี้เป็นของดรมิเชล มอสเล่นะคะ ซึ่งเป็นผู้ทำหนังสือเรื่อง Fast Diet นะคะ กำหนดให้กินปกติได้ ห้า วัน แล้วก็ทำ Fasting แบบ The Warrior Diet นะคะ ก็คือทำสองวัน อาจจะเป็นสองวันที่ไม่กินติดติดกันเลยนะคะ หรือห่างกันก็ได้นะคะ แต่ภายในหนึ่งสัปดาห์ต้องเว้นให้ได้สองวัน ในอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็บริหารจัดการดูนะคะ เป็นแบบของ Warrior Diet นะคะ ต่อมาค่ะก็คือ Alternate Day Fasting ก็คืออดอาหารแบบวันเว้นวันทำสลับกันนะคะ การทำ Intermittent Fasting หรือ ไอ เอฟ แบบ Alternate Day Fasting เนี่ย เราจะแนะนำให้ผู้ทำเนี่ยทำจนถึงน้ำหนักตัวที่กำหนดแล้วก็ลดจำนวนวันของการทำ fasting ลงนะคะ เพื่อไม่ให้สูญเสียพลังงาน แล้วก็การพัฒนาตนเองหรือภูมิคุ้มกันไปนะคะ หลักการทำงานของ fasting อ่ะดูง่ายๆนะคะ ทำ intermittent fasting นะคะ ก็คือ feeding นี่คือการกินอาหาร กินอาหาร กินอาหารเพื่อให้อินซูลินเพิ่ม คือกินอาหารเข้าไปเมื่อไหร่อินซูลินทำงานทันทีค่ะ แล้วก็เก็บสะสมน้ำตาลไว้ในตับ หรือเก็บสะสมไขมันไว้ในตับ จากนั้นเราจะทำการอดอาหารก็คือ fasting fasting เริ่มอดปุ๊บอินซูลินจะลดลงค่ะ ก็จะเผาผลาญน้ำตาลที่สะสมไว้ออกมานั่นเองนะคะ ก็คือการกระชับสัดส่วนหรือการ burn ประโยชน์ของ ไอ เอฟ ช่วยลดน้ำหนักลดไขมันหน้าท้อง ช่วยให้ระดับอินซูลินลดลงและเผาผลาญได้ดีขึ้น เป็นการกระตุ้นตับอ่อนที่ดีมากนะคะ ช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกาย ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ช่วยลดความเสี่ยงและป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆที่เสื่อมแล้วนะคะ ได้นะคะ ช่วยให้มีอายุที่ยืนยาวขึ้น แล้วก็ส่งผลต่อสมอง แล้วก็การสร้างเซลล์ประสาทนะคะ สิ่งสำคัญที่ได้เพิ่มมาเนี่ยอาจจะช่วยชะลอวัยด้วยนะคะ เพราะทำให้หน้าเด็กลงใสขึ้นนะคะ ข้อดีนะคะ เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ คราวนี้ข้อดีเนี่ย growth hormone จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อและกระตุ้นการสลายไขมันในร่างกายพุ่งสูงขึ้นถึง ห้า เท่า ก็คือเพิ่ม growth hormone นั่นเอง ทำให้ร่างกายมีอาการโตตัวโตใหญ่ขึ้น ส่งผลต่อระบบการทำงานของอินซูลิน ทำให้อินซูลินที่ควบคุมการเผาผลาญน้ำตาลจากตับอ่อนเนี่ยดีขึ้น นะคะ เป็นการกระตุ้นตับอ่อนให้ทำงานได้ดีขึ้น ต่อมาก็คือเป็นการปรับรูปแบบการทานอาหารทำให้เราไม่กินจุกกินจิกกินเป็นเวลา แล้วก็รู้ชั่วโมงของการกินว่าต้องควบคุมไม่กินกี่ชั่วโมง แล้วแต่แบบที่เราเลือกนะคะ ข้อสี่กรณีที่ควบคุม นะคะ ระยะเวลาการทานแบบ สิบสองทับสิบสอง หรือ สิบหกทับแปด ก็เหมาะสำหรับการไดเอทในช่วงเวลาประจำวัน คราวนี้มีข้อเสียค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีงานวิจัยที่บ่งบอกว่าการทำ ไอ เอฟ เนี่ยส่งผลร้ายต่อสุขภาพหรือส่งผลเสียต่อสุขภาพก็คือยังไม่มีข้อมูลเลยนะคะ ก็แสดงว่าดีอยู่นะคะ แล้วก็แต่ส่วนตัวคิดว่าการทำ ไอ เอฟ บางอย่างต้องขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ก็คือการใช้ชีวิตของแต่ละคน เพราะบางคนเนี่ยต้องมีภาวะการทำงานมีชีวิตประจำวันที่ต้องออกแรงใช้สมอง ซึ่งช่วงของการ ไอ เอฟ เนี่ยต้องปรับให้เหมาะสม แต่ถ้าปรับไม่เหมาะสมอาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับข้อดีและข้อเสียเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะ ดังนั้น ไอ เอฟ ก็คือการ อดอาหารโดยมีช่วงเวลานะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ในการควบคุมการรับประทานอาหารอย่างเป็นระบบ มีการกินและอด นะคะ เพื่อกระตุ้นการสลายไขมันที่สะสมตามร่างกายตามตับออกมา นะคะเขาเรียกว่าเป็นการ burn เอาไขมันที่สะสมไว้ออกมา เพื่อกระตุ้นการทำงานของตับตับอ่อนให้ดีขึ้นนะคะ และทำให้ทุกท่านเนี่ยก็จะมีศักยภาพของร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมเนี่ยดีขึ้นด้วย แต่ก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านค่ะ หมอปอนำเสนอก็เป็นเพียงการรวบรวมความรู้มาเพื่อส่งเสริมให้ท่านเข้าใจนะคะว่า ไอ เอฟ เป็นนวัตกรรมและเป็นที่นิยมมากๆนะคะ ที่จะมีการทำการเผาผลาญอาหารอย่างเป็นระบบนะคะสำหรับข้อมูลที่รวบรวมมาถ้าคิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ฝากติดตามหมอปอทาง Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb ไลน์ แอดนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code มาเพื่อสอบถามเนื้อหาความรู้ด้านสุขภาพกันได้นะคะ กับการรวบรวมความรู้ในรูปแบบของภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน แพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันนะคะ เข้าด้วยกันอย่างบูรณาการกับกลุ่มสมุนไพรต่างๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพอย่างยั่งยืนนะคะ ภายใต้การนำของวัดคีรีวงศ์นะคะ ของพระอาจารย์มหาขวัญชัยนาคยุทธเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะหมอปอเป็นสาขาที่ สิบสาม ของท่านนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ถ้าคิดว่าดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ไอ เอฟ burn ลดไขมันทำได้จริงนะคะ และถ้าคิดว่าใช่ฝากแชร์ต่อเพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รู้จักอย่างยั่งยืนนะคะ ว่าข้อมูลแนวนี้หามาให้รวบรวมมาให้มีหลักฐานนะคะ แล้วก็เหมือนหมอปอมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังนะคะ ถ้าคิดว่าดีแชร์ต่อเพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ